สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะ เราจะมาอัปเดตข่าวไอเทมค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นไอเทม LIMITED UGC ฟรีเนี่ยที่เขานะคะจะมีการแจกฟรีคืนนี้ค่ะ โดยจะแจกนะคะในเวลาตีสามค่ะของวันที่ หก มิถุนายนนี้นะคะ โดยสำหรับการแจกทุกคนนะตอนนี้เนี่ยมี LINK ITEM มาแล้วนะคะ แต่ว่าสต็อกของเนี่ยเขาได้กำหนดไว้ค่ะว่าเขาเนี่ยจะมีการแจกนะคะขั้นต่ำ หนึ่งพัน ชิ้นค่ะ แล้วเขานะคะก็มีเงื่อนไขเพิ่มเติมด้วยนะ ว่าทุกๆหนึ่งไลค์นะคะหรือว่าทุกๆหนึ่งรีทวิตเนี่ยเขาจะมีการบวกเพิ่มสต็อกของนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ ซึ่งในตอนนี้นะคะมีจำนวนไลค์เนี่ยกับจำนวนรีทวิตนะคะบวกกันเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรานะคะบวกกับสต็อกของเดิมเนี่ยที่เป็นขั้นต่ำนะคะ หนึ่งพัน ชิ้นเนี่ยบวกกันนะคะก็จะเป็นประมาณ สองพันห้าร้อย ชิ้นค่ะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยมีเวลานะคะจนถึงตีสามค่ะ ของวันที่ หก มิถุนายนนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถไปไลค์นะคะ แล้วก็ไปรีทวิตเพิ่มได้ค่ะ แล้วจำนวนสต็อกของนะคะก็จะเพิ่มขึ้นตามค่ะ ซึ่งเขานะคะก็ได้กำหนดเพิ่มด้วยค่ะว่า maximum นะคะจำนวนสูงสุดเนี่ยที่เขาจะแจกนะคะแจกสูงสุดถึง เจ็ดพันห้าร้อย ชิ้นกันเลยค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะขึ้นอยู่กับจำนวนรีทวิตนะคะแล้วก็จำนวนไลค์ด้วยค่ะ ก็ถ้าเกิดทุกคนนะคะไปกดไลค์เนี่ยเราก็รีทวิตนะคะจำนวนสต็อกของเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ มันก็จะเพียงพอนะคะ ให้เราเนี่ยรับของฟรีกันค่ะ เนื่องจากว่าเขานะคะก็ได้กำหนดไว้ค่ะว่า หนึ่ง คนนะคะต่อ หนึ่ง ชิ้นเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนนะคะไม่สามารถกดกันเพิ่มได้แล้วนะ ทุกคนเนี่ยจะสามารถรับได้เพียงแค่คนละ หนึ่ง ชิ้นเท่านั้นค่ะ อย่าลืมค่ะทุกคนตรงนี้เนี่ยเป็นของฟรีจำกัดจำนวนชิ้นนะ เราเนี่ยจะต้องรีบไปรับด้วยค่ะให้ตรงเวลานะ ไม่งั้นเนี่ยของนะคะมันจะหมดอย่างรวดเร็วเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะปะลิงก์ Twitter ของเขาเนี่ยไว้ให้ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์นะคะ แล้วก็รีทวิตกันเยอะๆค่ะสำหรับใครนะคะที่สงสัยค่ะว่าวิธีการรับเนี่ยทำยังไงคะทุกคน อันนี้เนี่ยเรานะคะแนะนำให้ดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วส่วนสำหรับใครเนี่ยที่เล่นในมือถือนะคะ ก็ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ส่วนอีกเรื่องค่ะทุกคนสำหรับวิธีการดูเนี่ยว่าของฟรีนะคะแจกหมดแล้วหรือยังเนี่ยแนะนำให้ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย